ใครปวดฟันแล้วจะไปถอนฟันต้องคิดใหม่ดีๆแล้วนะครับ เพราะมีงานวิจัยบอกว่าถ้าคุณสูญเสียฟันไปหลายซี่คุณกำลังเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์อยู่ งานวิจัยตัวนี้นะครับได้ทำในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าคนสุขภาพดีมากๆ เขาติดตามดูกลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับเป็นเวลา ห้า ปีนะครับและมาดูว่ามีปัญหาโรคสมองเสื่อมเกิดขึ้นหรือไม่ เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มคนที่มีฟันเหลือเยอะกับคนฟันเหลือน้อย ผลจากการวิจัยพบว่าคนที่มีฟันเหลือน้อยเนี่ยเสี่ยงโรคสมองเสื่อมนี่มากกว่าคนที่มีฟันปกตินะครับถึง หนึ่งจุดหก เท่า เสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์มากกว่าถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า แล้วก็ยังเสี่ยงต่อโรคปัญหาหลอดเลือดในสมองถึง สามจุดสอง เท่า ส่วนสาเหตุที่ทำให้การสูญเสียฟันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดสมองเสื่อมนะครับ งานวิจัยได้ตั้งสมมติฐานไว้ สี่ ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง การเคี้ยวอาหารนะครับมีส่วนกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดในสมองนะครับ แน่นอนว่าการเคี้ยวอาหารที่ไม่ดีนะครับจากการสูญเสียฟันก็จะกระทบกับการทำงานของสมองไปด้วย ข้อที่สองนะครับคือการสูญเสียฟันแน่นอนว่าคนคนนั้นจะเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ แน่นอนว่าการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในสมองก็อาจจะไม่ดีตามไปด้วย ข้อที่สามนะครับคือคนที่สูญเสียฟันหลายๆซี่นะครับมักจะเกิดจากโรคเหงือก คนที่มีโรคเหงือกนะครับจะมีการหลั่งสารชักนำการอักเสบอย่างต่อเนื่องยาวนาน สารเหล่านี้เนี่ยเป็นสารที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ สี่ คือการที่คนคนหนึ่งสูญเสียฟันไปหลายซี่นะครับ มันจะบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจดูแลสุขภาพร่างกายได้ไม่ดีเพียงพอ ซึ่งก็มักจะมีปัญหาเรื่องการดูแลสุขภาพด้วย ได้แก่เช่นการไม่ออกกำลังกาย การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การไม่ควบคุมอาหาร ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับ ซึ่งแน่นอนพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดโรคปัญหาเรื่องสมองเสื่อมได้ในอนาคต ส่วนคนจัดฟันที่ถอนฟันไปหลายซี่ หรือถอนฟันคุดไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะฟันที่ถอนเนี่ยมักจะเป็นฟันที่เกินความจำเป็นอยู่แล้ว และไม่ก่อให้เกิดปัญหาดังสี่ข้อที่งานวิจัยกล่าวไว้นะครับ